ค่ะ ก็ Elle Beauty Radar นะคะ ก็เป็นเทรนด์ของเอ่อแต่ละฤดูนะคะ ก็สำหรับปีหน้าของเราก็จะเป็น Fall ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ
อืมอืมไหวอยู่ไหมคะลุควันนี้ที่แต่ง เอาไปแต่ง
ไหวไหมคะ <laughs> ไม่รู้ว่าต้องถามคนดู ก็ เออ มันก็จะมีผมอะไรติดนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ก็โอเค พี่แมวเขาก็ตั้งใจที่จะ create ลุคนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ก็จะมีในปกของ Elle ด้วย ก็จะได้เห็นทั้งสองลุคก็จะมีแบบเปลือกตาแบบนี้ แล้วก็มีเปลือกทองด้วยค่ะ อือฮึ ก็ร่วมงานกันมาสามปีแล้วมั้งคะ ก็ก็ดีค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ทุกคนน่ารักมาก คุณดนัยน่ารักมาก แล้วก็วันนี้ได้ได้อยู่ใกล้ๆกับพี่อ้ำซึ่งเป็นนางฟ้าแบบคนแรกเลยค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ พี่อ้ำสวย
เคยเจอกันมาแล้วใช่ไหม
เจอแบบแวบๆ เจอแบบตามห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เคยได้ร่วมงานด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ดูเหมือนเราแบบ
ชอบมากค่ะ ชอบมากแบบเขินเลยอะ เขินอะ คือเขามีออร่าเขาเวลาเขามองมาเราแบบอืม <laughs> เราจะรู้สึกแบบเฮ้ย <chuckles> อย่ามองสิอะไรเงี้ย
ไม่ได้คุยกันเหรอเมื่อกี้แบบข้างหลังเวทีอะไรเงี้ย
ก็คุยกันนะคุยกันนิดหน่อยค่ะ
ปลื้มในระดับไหน
ปลื้มในระดับมากค่ะ เพราะว่าเขาก็เราก็เราก็เห็นเขามาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะค่ะแล้วพี่เขาก็สวยมากแบบเหมือนสตาฟไว้เลยอะ
อืม
อืม
ไปป่ะเอาทำบุญก็ได้ค่ะ ครบรอบสองปี เห็นครบรอบคุณพ่อ
อ๋อค่ะ
ไปทำบุญมาใช่ไหม
<clears throat> ใช่
ไปด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็เอ่อพี่หมากว่างพอดีด้วยอะค่ะ ก็เลยชวนไปทำบุญ ไปถวายสังฆทาน ไปปล่อยนกปล่อยปลาค่ะ แล้วก็ก็ถือว่าไปไหว้พระแล้วก็ทำบุญครบครบเลยอะค่ะ
เรียกว่าเขาก็ยังเคียงข้างเราตลอด
<laughs> บังบังเอิญเขาว่างด้วยค่ะ ก็เลยชวนชวนกันไปทำบุญค่ะ <chuckles>
มีไปคู่ความหวานของพี่หมากยังแบบไม่ลดลงเนาะมีคนแซวเยอะเห็นว่าใน Twitter เขาแบบติดแฮชแท็กแล้วหมากยืนหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ๋อค่ะ
เออ
ก็ดูที่การกระทำอะค่ะ <giggles>
หวานไหมคะการกระทำที่บอก
ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาก็อยู่เคียงข้างเราแบบทุกช่วงอะค่ะ ที่มันแบบเลวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ด้วยตลอด
ส่วนตัวเราคิดว่าพี่หมากแบบหวานขนาดไหนถ้านับเป็นเลเวลเลย
เอ่อ เลเวล
เต็มสิบไหม
หวานเนี่ยไม่ค่อยได้หวานเท่าไรอะค่ะ แต่ว่าแต่ว่าจะอยู่เคียงข้าง แล้วก็ถึงจะไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็จะอยู่เคียงข้าง
อืม อืม
อืม
แต่เราคบกันมานานเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกัน อ ห้า แล้วค่ะ <chuckles>
เออ
จริงๆเวลาเขาลงอะไรเขาจะมีคำพูดหวานๆของเขาแคปชั่น
เออ
เขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเป็นคนชอบเขียนอะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เขียนคำพูดได้สวย มันก็เลยจะฟังดูแบบหวาน ๆ
เออเขาบอกยิ่งเลขปียิ่งเยอะความหวานของพี่หมากก็ยิ่งเยอะขึ้นไปด้วย
ขอให้เป็นอย่าง งั้น <chuckles> ขอให้เป็นอย่างงั้นตลอดไปค่ะ <chuckles>
จริงๆเราว่าหวานเรารู้สึกว่ามันหวานขึ้นเรื่อยๆไหมคะจากตอนแรกๆที่คบกันอะไรอย่างเงี้ย
มัน มันค่อย ๆ แบบเปลี่ยนไปมั้ง มันจะ มันจะไม่ได้หวานแบบกุ๊กกิ๊ก อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่
เออมีอะไรที่พี่เขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเอออันนี้แหละที่แบบมันโอเคสำหรับเราเสมอต้นเสมอปลายอะไรเงี้ยนอกจากไอ้การอยู่เคียงข้าง
เสมอต้นเสมอปลายเหรอคะ ตักข้าวให้เราก่อน <laughs> เป็นเรื่องใหญ่มาก ตักอาหารให้เรากินก่อนทุกครั้งเลยอะค่ะ ถ ทั้ง ๆ ที่เขาหิวแบบ โอ้โฮ แล้วมือสั่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทำแบบนั้นมาตลอด
ก็เรียกว่าห่วงเรามาก
เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราเป็นคนที่ต้องแบบ เราก็เป็นคน
เออเรื่องกินคือเรื่องมัดใจอย่างงี้เหรอ
กินใช่เรื่องกินคือเรื่อง ใหญ่
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีไหมคะที่เขาทำให้แบบ
<chuckles> อื้อฮือ <laughs> โชคดีไหม ก็ ก็ถือว่าดีค่ะ พี่หมากก็โชคดีมากเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
คิมเห็นว่าเจ็บเจ็บขาปะ
ค่ะ ก็ ข้อเท้า จริง ๆ มีปัญหาตั้งนานแล้วเป็น สิบ ปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าเวลากระโดด หรือว่าใช้น้ำหนักแบบ ก ใส่ ใส่มันเยอะ ๆ อะ ข้อเท้าซ้ายมันก็จะบวมขึ้นมา ใช่ ก็จะเป็นไม่หายเลยอะค่ะ
มันมาจากอะไรอะคะเรื้อรังมาจาก
เคยข้อเท้าพลิก แล้วก็เหมือนอาจจะแบบไม่กลับมา อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่ค่ะ แต่ว่าเมื่อวานออกกำลังกาย เมื่อเช้าก็ออกกำลังกาย มันก็เลยแบบพลิกนิดหนึ่งอะค่ะ
ตอนนี้คือบวมเหรอคะ
อืม บวม <chuckles> ก็เลยเดินแบบกะเผลกนิดหนึ่งค่ะ แต่ก็พยายามแบบกัดฟัน เออ ใช่ เวลาแบบทิ้งน้ำหนัก อะไรอย่างเงี้ย มันจะจี๊ด
อ่าคุณหมอเขาไม่ห้ามเราเหรอคะห้ามออกกำลังกายอะไรเงี้ย
เขาก็ห้าม ใช่ แต่ว่าก็ ก็ต้องทำอะค่ะอืม
เออเออ
พี่หมากดูแลยังไงเจ็บเท้าอย่างนี้
ไม่รู้อะไรยังไงค่ะ ก็ ก็ไม่รู้อะ <chuckles>
อันนี้มันเป็นที่กล้ามเนื้อใช่ไหมไม่ใช่เส้นเอ็นอักเสบ
เอ่อ เส้นเอ็นค่ะ
อ๋อเส้นเอ็นอักเสบ
อือฮึใช่
แล้วมันรักษายังไงอะคะต้องไปฉีดยาต้อง
เออ ไม่ ก็ ก็ตอนนี้กำลังรักษาด้วยการนวดค่ะ แต่ว่ามันต้องค่อย ๆ นวดเข้าเส้น เพราะว่าไม่งั้นจะเดินไม่ได้ แล้วเราก็มีงานเกือบทุกวันน่ะค่ะ
อืมมันมีปัญหากับเราไหมอะนอกจากการออกกำลังกายอย่างเงี้ยเวลาเนี่ยอย่างวันนี้ต้องมาเดินแบบมารับงานอะไรเงี้ยทุกวันนี้
อืม มีนิดหนึ่ง แต่เราก็ทำให้ ทำ ทำให้เต็มที่อะค่ะ เท่าที่จะทำได้ค่ะ อืม
แต่ไม่ถึงขั้นต้องแบบว่าพักงานงดเดินอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่จ้ะ รับงานได้จ้ะ <chuckles> ค่ะ